เปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ เริ่มที่ จี แอล หรือ Group Lease นะครับ ทางคณะกรรมการบริษัทนะครับ มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับ ในการซื้อหุ้นคืนนะครับจำนวน ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านหุ้นนะครับ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายแล้วนะครับ วงเงินสูงสุด สามร้อยสามสิบ ล้านบาท หรือเทียบเท่า หกจุดสี่สี่ บาทต่อหุ้นนะครับ ทั้งนี้จะเป็นการซื้อหุ้นในเซ็ตนะครับ ระยะเวลาซื้อคืน หก เดือน โดยหลังจากนั้นคณะกรรมการจะพิจารณาวิธีขายหลังสิ้นสุดโครงการ หก เดือนนะครับ แต่ไม่เกิน สาม ปี โดยอาจขายเข้าเซ็ตหรือทำ พี โอ นะครับ ทางฝ่ายมองว่าสาเหตุของการประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับ เนื่องจากมองว่าราคาหุ้นปรับลงมากนะครับ ทั้งนี้ จี แอล จะบรรจุเรื่องดังกล่าวนะครับ เพื่อเสนอให้ที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้นอนุมัติต่อไป โดยทางฝ่ายคาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับ และคาดจะเข้าซื้อหุ้น การเข้าซื้อหุ้นนะครับ จะเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับ อยู่ในกรอบเวลาไม่เกิน หก เดือน ผลการซื้อคืนนะครับ จะทำให้ผู้ถือหุ้นได้รับปันผลเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากหุ้นที่ซื้อคืนจะไม่มีสิทธิ์รับปันผล นอกจากนี้จะเพิ่ม อี พี เอส นะครับ รวมถึง อาร์ โอ อี เช่นกัน ทางฝ่ายประเมินว่าหลังซื้อหุ้นคืนแล้วนะครับ อี พี เอส และ D และ ดี พี เอส ปี ห้าเจ็ด จะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดสี่สอง บาทต่อหุ้นนะครับ และ ศูนย์จุดสาม บาทต่อหุ้น จากเดิมประเมินไว้ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง บาท และ ศูนย์จุดสองแปด บาทต่อหุ้น ในส่วนผลประกอบการไตรมาส สี่ นะครับ คาดดีขึ้นเทียบ คิว ออน คิว นะครับ โดยประเมินไว้ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ล้านบาท แต่ทั้งปี ห้าหก นะครับ กำไรจะยังปรับลงนะครับ ราว สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year มาที่ สองร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับ สำหรับผลประกอบการปี ห้าเจ็ด คาดเห็นประกอบการฟื้นตัวนะครับ สนับสนุนโดยการเข้ารุกธุรกิจที่กัมพูชามากขึ้นนะครับ ในส่วนของแผนธุรกิจในอนาคตนะครับ จี แอล เตรียมเปิดธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ในลาวนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการยื่นขอรับใบอนุญาตนะครับ คาดเริ่มธุรกิจได้ในช่วงไตรมาส สาม และจะเป็นปัจจัยสนับสนุนกำไรในปี ห้าแปด ทางฝ่ายมองว่าธุรกิจของ จี แอล ในประเทศไทยนะครับ ยังได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจอ่อนแอนะครับ หากรุกธุรกิจในต่างประเทศจะยังช่วยสนับสนุนผลกำไรนะครับ ราคาหุ้นปรับลงแรงในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดยทางฝ่าย โดยทางฝ่ายคงคำแนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด ไปที่ แปดบาทสิบ สตางค์นะครับ สำหรับ จี แอล ต่อที่ เดลต้านะครับ คาดผลการดำเนินงานไตรมาส สี่ นะครับ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ จากปกติในช่วงไตรมาส สี่ นะครับ จะมีการตั้งสำรองสินค้านะครับ และค่าใช้จ่ายที่มากกว่าปกติ ส่งผลให้ Margin นะครับ อ่อนลง คิว ออน คิว นะครับ แต่เรายังคาดว่าผลประกอบการนะครับ จะดีขึ้นนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ในขณะที่ผลการดำเนินงานปี ห้าหก นะครับ คาดว่าจะมีกำไรสุทธินะครับที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ จากการควบคุมค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับ ในส่วนของผลประกอบการปี ห้าเจ็ด นะครับ ทางผู้บริหารนะครับ แจ้งว่ายอดขายปี ห้าเจ็ด น่าจะเพิ่มขึ้นได้ราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสินค้ากลุ่ม Data Center ยังมีการเติบโตนะครับ การฟื้นตัวเศรษฐกิจในยุโรป แล้วก็สินค้ากลุ่มพลังงานทดแทนนะครับ คาดว่าจะขยายสินค้าได้นะครับ ในกลุ่มซื้อมาขายไปมากขึ้น โดยทางฝ่ายนะครับ ปรับเพิ่มประมาณการปี ห้าเจ็ด ขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มจากผลประกอบการ ปี ห้าหก นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ผลประกอบการปี ห้าเจ็ด นะครับ ทางฝ่ายคาดว่าอาจจะไม่ได้ขยายตัวมากอย่างเช่นบริษัทอื่นนะครับ แต่คาดว่าการดำเนินงานปกติ ยังมีอัตราการเติบโตไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกทั้งคาดผลการดำเนินงานปี ห้าหก จะจ่ายปันผลได้อย่างน้อยนะครับ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ คิดเป็น ผลตอบแทนเงินปันผลนะครับ ที่ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ปรับคำแนะนำไปซื้อเก็งกำไรนะครับ และปรับราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด นะครับ ขึ้นเป็น ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ สำหรับเดลต้า ต่อที่ ที แคป นะครับ รายงานผลประกอบการไตรมาส สี่ นะครับ มีกำไรสุทธิที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ ต่ำกว่าที่คาดมากนะครับ เนื่องจากมีการตั้งสำรองสูงนะครับ จากเดิมที่เราคาดไว้ว่าไตรมาส สี่ ที แคป จะมีการตั้งสำรองลดลงนะครับ โดย ผลผลการดำเนินงานไตรมาส สี่ นะครับ ลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ เนื่องจาก รายได้จากธุรกิจประกันลดลงนะครับ แต่เมื่อเทียบกับไตรมาส สี่ ปีก่อนนะครับ ผลประกอบการนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ เนื่องจากรายได้แทบทุกรายการเพิ่มสูงขึ้นนะครับ การเติบโตสินเชื่อเช่าซื้อนะครับ เป็นสายสำคัญนะครับ ที่ทำให้สินเชื่อไตรมาส สี่ ของ ที แคป นะครับ กลับมาเติบโตนะครับ หลังจากไตรมาสที่ผ่านมา สินเชื่อมีการลดหดตัวลงนะครับ จากสินเชื่อ ธุรกิจนะครับ คาดว่าปี ห้าเจ็ด นะครับ กำไรของ ที แคป จะลดลงนะครับ จากการไม่มีรายได้พิเศษนะครับ และทางฝ่ายปรับลดประมาณการลง เนื่องจากคาดว่า เอ็น พี แอล จะยังเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จะทำให้ ที แคป ยังมีการตั้งสำรองสูงอยู่นะครับ ในปี ห้าเจ็ด จากการปรับลดประมาณการกำไรลงนะครับ ทำให้ราคาพื้นฐาน ที แคป ปรับลดลงด้วยนะครับ เหลือ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ จากเดิม สี่สิบห้า บาทนะครับ แต่จากฐานสินเชื่อนะครับ ที่ของ ที แคป นะครับ ที่เป็นสินเชื่อเช่าซื้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะทำให้ ที แคป นะครับ เป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์นะครับ หากกน.มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ ราคาหุ้นค่อนข้างถูกนะครับเทียบกับกลุ่มนะครับ จึงยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ ที แคป ต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ รายงานผลประกอบการนะครับ ไตรมาส สี่ นะครับ มีกำไรสุทธิที่ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ และดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะครับ เนื่องจากมีการตั้งสำรองน้อยกว่าคาดนะครับ โดยกำไรไตรมาสนี้นะครับ เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ เนื่องจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมากนะครับ จากเงินค่าไถ่ถอนหน่วยลงทุนจากกองทุนวายุภักษ์นะครับ และการตั้งสำรองลดน้อยลง และเมื่อเทียบกับไตรมาส สี่ ปีก่อนนะครับ กำไรไตรมาสนี้นะครับ เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากรายได้แทบทุกรายการนะครับ โดยเฉพาะรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ และการตั้งสำรองนะครับ ที่ลดลงมากนะครับ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ จากปีก่อนที่มีการตั้งสำรองถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ไตรมาสสี่นะครับเป็นไตรมาสที่ เค ที บี มีสินเชื่อเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดนะครับโดยเพิ่มขึ้นที่เพียง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิว ออน คิว แต่ก็ทำให้ทั้งปี เค ที บี มีสินเชื่อเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีกำไรสุทธินะครับปี ห้าหก ที่ สามหมื่นสี่พัน ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากการตั้งสำรองที่ลดลงมาก คาดมีการจ่ายปันผลนะครับหนึ่งบาทสิบห้าสตางค์ต่อหุ้นนะครับ yield ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดย เค ที บี ยังไม่มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลออกมานะครับ ส่วนปี ห้าเจ็ด นะครับคาดว่า เค ที บี จะมีการตั้งสำรองลดน้อยลงอีกนะครับซึ่งจะทำให้กำไรสุทธินะครับเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับคาดมีปันผลที่หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับ yield ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เราคงราคาพื้นฐานของ เค ที บี ไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับ เค ที บี
พฤกษานะครับก็เมื่อวานมี แถลงเป้าของบริษัทนะครับก็บริษัท มองเป้าจองนะครับปีนี้เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เป้าโอนเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าดูอย่างนี้ก็โตไม่เยอะนะครับแต่ถ้าดูไส้ในเนี่ย เขาหวังอย่างมากเลยครับจากเป้าจองเป้าโอนโครงการบ้านและทาวน์เฮาส์นะครับซึ่งบริษัทเนี่ยในในเวลาเดียวกันเนี่ยบริษัทเปิดโปรเจกต์ใหม่ใกล้เคียงกับปีจากมูลค่าใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับ ในความคิดเห็นของเรานะครับเราคิดว่าเป้าจองเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มากก็จริงนะครับแต่ถ้าไปดูเป้าจองเอ่อของบ้านและทาวน์เฮาส์เขามองไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโตกว่าปีที่แล้วอีกครับปีที่แล้วได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราดูสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้นะครับความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจภายในนะครับเราคิดว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเขามองเป้าจองคอนโดลดลงนะครับก็น่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แผนการเปิดโปรเจกต์ใหม่ เนี่ยถ้าเกิดบรรยากาศเป็นอย่างนี้อาจจะเลื่อนไปครึ่งปีหลังนะครับ จำนวนโครงการใหม่คอนโดใหม่นะครับก็น่าจะลดลงนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลนะครับที่เราคิดว่าเรามองเป้า คาดการยอดจองลดลงนะครับซึ่งเป็นการมองต่างมุมนะครับกับทางบริษัทนะครับโดยเรามองว่าโครงการบ้านและทาวน์เฮาส์เนี่ยก็มองว่าบริษัทเนี่ยอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปนะครับทางฝ่ายเนี่ยขอมองแบบระวังระวังนะครับโตไว้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ปัจจุบันนี้บริษัทมี backlog นะครับมาโอนปีนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปหวังจากยอดจองบ้านและทาวน์เฮาส์สต็อกการขายสต็อกโครงการคอนโดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประมาณการของยอดจองบ้านที่บริษัทโตมากเนี่ยเขาก็หวังว่าจะไปหนุนตรงนี้เองนะครับแต่ถ้าเราดูกับประมาณการของเราที่เรามองยอดจองเนี่ย ของบ้านและทาวน์เฮาส์โตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจึงมองว่ากำไรปีนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะต่ำนะครับยอดโอนปีนี้น่าจะไม่โตมากนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ margin นี่อาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับเราดูแล้วต้นทุนก่อสร้างต้นทุนที่ดินอาจจะเพิ่มเล็กน้อยสภาวะตลาดที่ไม่แน่นอนนะครับอาจจะทำให้การปรับราคาขายเนี่ยเพื่อผลักภาระเนี่ยทำได้น้อยกว่านะครับเรามองกำไรปีนี้ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการมองต่างมุมกับบริษัทนะครับเพราะดูจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเรามองว่าโกรทปีนี้อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ราคาหุ้นเนี่ย ค่อนข้างตกลงมาเยอะนะครับตกลงมามาเทรด พี อี ที่ แปด เท่าซึ่งเราทำประมาณการเนี่ยเราคิดว่าสะท้อนกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับราคาปัจจุบันนั้นเลยค่อนข้างที่จะ มี พี อี ที่ค่อนข้างต่ำจึงปรับคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานมองที่ ยี่สิบบาทเก้าสิบ สตางค์ สำหรับ แอล พี เอ็น นะครับก็ ยอดโอนใน คิว สี่ พลาดเป้านะครับแต่ว่าคิดว่าอาจจะมีปรับแผนการโอนในปี ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับสำหรับยอดโอนเนี่ย ใน ปัญหาการเมืองปลายปีเนี่ยทำให้การ ขายสต็อกคอนโดช่วงไตรมาสสี่เนี่ยลดลงนะครับลูกค้าก็ชะลอการโอนนะครับในโครงการหลักๆเช่นชลบุรีสุขุมวิทโครงการรามคำแหง หกสิบทับสอง นะครับก็เข้ามาต่ำกว่าคาดเพราะฉะนั้นยอดโอนใน คิว สี่ เนี่ยเข้ามาแค่ สามพันแปดร้อย ซึ่งหมายถึงว่าทั้งปีเนี่ยจะโอนได้แค่ สามหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านนะครับถ้าเทียบกับเป้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็จะพลาดเป้านะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเรามองว่ายอดโอน คิว สี่ ออกมาเนี่ยถ้าดู year on year จะลดลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรจะลดลงจาก คิว สี่ ปีก่อนแต่ คิว สี่ ปีก่อนนั้นมียอดโอนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ภาพรวมเนี่ยภาพรวมผลประกอบการนะครับ คิว สี่ ก็จะเติบโตไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ กำไรในปี ห้าหก นั้นคิดว่าจะจบเติบโตสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ทางฝ่ายคาดหมายการปรับลดประมาณการ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ายอดโอนที่ต่ำกว่าคาดนี่เองนะครับทำให้ทางฝ่ายเนี่ยปรับลดประมาณการกำไรปี ห้าหก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองหมื่นสี่พัน ล้าน ทั้งนี้กำไรปี ห้าหก เนี่ยยังจบลงเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมีแรงผลักดันจาก margin ที่ขึ้นมาอย่างโดดเด่น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการโอนปีนี้มาจาก การโอนที่มี margin ดีนะครับ อัตราการ จองของโครงการที่จะโอนปี ห้าเจ็ด นะครับก็มีหลายโครงการที่ยังขายไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมี backlog เข้ามาโอนปีนี้แค่ เก้าพัน ล้านนะครับส่วนที่เหลือต้องไปหวังการขายจากการขายสต็อกในระหว่างปี ในระหว่างปี ห้าเจ็ด นะครับ เราคิดว่าการโอนปี ห้าเจ็ด เนี่ยจะโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ Margin โครงการปีนี้เนี่ยจะต่ำกว่าปีก่อนเล็กน้อยนะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ยยอดโอน ยอดยอดจองโครงการที่เปิดปีที่แล้วเนี่ยที่มีกำหนดโอนปี ห้าแปด เนี่ยกลับมียอดจองที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมี backlog ไปรอในปี ห้าแปด ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราคาดหมายได้ว่าการทำกำไรในปี ห้าแปด จะกลับมาอย่างโดดเด่น เพราะฉะนั้นดู growth เนี่ยปีนี้ ห้าเจ็ด เนี่ยอาจจะโตไม่เยอะ แต่มี ห้าแปด ที่รอที่ดีรออยู่นะครับ ราคาปัจจุบันก็ตกลงมาค่อนข้างเยอะ มีราคา พี อี ที่ต่ำกว่าช่วง พี อี ในอดีตนะครับ Dividend ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ สำหรับวันนี้มี เพียงเท่านี้ขอบคุณ